คราวนี้จากเรื่องของพลังงานมาดูเรื่องของฤดูการวางไข่ของบรรดาสัตว์น้ำเนี่ยนะตอนนี้ทางกรมประมงก็เลยมีการประกาศปิดอ่าวไทยใน แปด จังหวัดด้วยกัน เพื่อจะฟื้นฟูสัตว์น้ำในช่วงฤดูการวางไข่จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เรื่องนี้นายเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์อธิบดีกรมประมงนะคะบอกว่าได้ประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรในช่วงสัตว์น้ำเนี่ยมีการวางไข่แล้วก็เลี้ยงตัวอ่อนในทะเลอ่าวไทยตอนในหรือว่าอ่าวไทยรูปตัวกอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงที่หนึ่ง ก็คือตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า สิงหาคม แล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยนะคะตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบ กันยายน ก็จะครอบคลุมพื้นที่ แปด จังหวัด ก็คือประจวบคีรีขันธ์นะคะ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพ สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา แล้วก็ชลบุรี ซึ่งผลศึกษาทางวิชาการยืนยันได้ว่า มาตรการที่บังคับใช้สอดคล้องกับวงจรชีวิตปลาทู สามารถฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำได้อย่างยั่งยืน และขอความร่วมมือชาวประมงปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรประมงของประเทศสำหรับมาตรการปิดอ่าวไทยในช่วงแรกนะคะ ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่จับจับสัตว์น้ำอ่าวไทยตอนในฝั่งตะวันตก บางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร เริ่มจากอำเภอหัวหิน สิ้นสุดที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร ครอบคลุม สองพันสามร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ช่วงที่สอง ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่จับสัตว์น้ำอ่าวไทยตอนใน ด้านเหนือบางส่วนของจังหวัดสมุทรสาคร กรุงเทพ สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา และชลบุรี โดยเริ่มจากอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่อำเภอศรีราชาชลบุรี ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ยกตัวอย่างมาตรการนี้นะคะ อย่างเช่นกรมประมงก็จะอนุญาตให้ใช้เฉพาะเครื่องมือประมงบางชนิด ก็คืออวนลากเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอวนลากแผ่นตะเข้ที่ใช้ประกอบกับเรือกลลำเดียว ขนาดต่ำกว่า ยี่สิบ ตันกรอส ให้สามารถทำการประมงได้เฉพาะในเวลากลางคืน และบริเวณนอกเขตทะเลชายฝั่ง และห้ามทำประมงโดยวิธีการล้อมติด หรือว่าวิธีอื่นใดที่มันคล้ายคลึงกัน ทั้งนี้สำหรับบทลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืนเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังจำโทษ ก็ระวังโทษนะคะ ตั้งแต่ ห้าพัน เอ่อ มีการปรับนะคะ ตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง สามสิบ ล้านบาท ขึ้นอยู่กับขนาดของเรือประมงหรือว่าปรับจำนวน ห้า เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำประมง แล้วแต่จำนวนว่า เอ่อ ใครเนี่ยจะถูกปรับเท่าใดนะคะ รวมทั้งต้องได้รับโทษทางปกครองด้วย ก็ไว้ชีวิตบรรดาสัตว์น้ำในช่วงฤดูกาลวางไข่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ต้องคิดถึงผลระยะยาวไม่อย่างนั้นเนี่ย
อืม
เอ่อ ช่วงก่อนหน้านี้จะไม่มีการเขาเรียกว่าส่งเสริมให้ทำพวกธนาคารสัตว์น้ำต่างๆนะพี่แอนเราอาจจะเคยได้ยินธนาคารปูอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เพื่อจะต้องอนุบาลเพราะว่าในช่วงฤดูกาลที่เขาวางไข่บางทีมนุษย์ก็ไปรุกรานเขาจนสัตว์บางอย่างปริมาณมันลดน้อยถอยลงคือถ้า
อืม ใช่
ถ้าจะรอตามธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้ก็เลยต้องมีการสร้างธนาคารพวกสัตว์น้ำต่างๆนั่นเองนะ
อืมหรือกำหนดช่วงนะคะที่งดการจับสัตว์น้ำในช่วงที่เขาวางไข่
อืม ใช่
เข้าใจแหละบางทีสัตว์บางประเภทนะ อย่างปลาทูเงี้ย
อืม อร่อยนะ <chuckles>
ปูอย่างเงี้ย ถ้ามันมีไข่อะโอ้โห
เออมูลค่า
มันอร่อย
แล้วมันมูลค่ามันก็ได้สูงขึ้นอืม
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเรากินเขาวันนี้อะค่ะลูกๆเขาตั้งกี่ล้านตัวเนี่ยนะ
อืม
มันก็ตายไปด้วย
อืม
แต่ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย
ค่ะ
อนุบาลเขาไว้ให้เขาได้ออกไข่วางไข่กันก่อนเนี่ย เราก็จะมีกินไปอีกยาวๆนะคะ ตรงนี้ขอความร่วมมือกันด้วยนะคะ
ค่ะ